กรุงเทพมหานครถือได้ว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสี ต้อนรับการมาเยือนของผู้คนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นับได้ว่าเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล มีความสว่างไสวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีความพร้อมทั้งทางด้านสาธารณูปโภค การคมนาคม และที่พักอาศัย โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นิตยสาร Destination ได้จัดอันดับให้กรุงเทพมหานครเป็นอันดับหนึ่ง เมืองที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกชื่นชอบมากที่สุดในการท่องเที่ยวเอเชียแปซิฟิก แต่ในอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ยังคงมีในบางพื้นที่ที่ประชาชนยังคงประสบปัญหา แสงสว่างไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตยามค่ำคืน เสี่ยงต่ออุบัติเหตุ อาชญากรรม ความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งปัญหาแสงสว่างไม่เพียงพอนั้น ส่วนหนึ่งมาจากสภาพทางกายภาพของพื้นที่ เขตตลิ่งชัน มีพื้นที่ สามสิบสอง ตารางกิโลเมตร มีคลอง สามสิบสี่ คลอง หกสิบ ลำกระโดง มีชุมชน สี่สิบสาม ชุมชน โดยแบ่งเป็นชุมชนที่มีทางเดินเลียบคลองจำนวน เก้า ชุมชน ซึ่งเป็นทางเดินคสล รถยนต์ไม่สามารถสัญจรได้ การติดตั้งไฟฟ้าเดิมมีระยะห่าง การขอติดตั้งไฟฟ้าเพิ่มเติมต้องใช้ระยะเวลานาน และงบประมาณค่อนข้างสูง ในกรณีซ่อมแซมไฟฟ้าที่ชำรุดนั้น การเข้าถึงพื้นที่บางจุดอาจหาพิกัดได้ไม่ชัดเจน ส่งผลให้การดำเนินการล่าช้า สำนักงานเขตตลิ่งชัน มีแนวคิดนำพลังงานทดแทนมาเพิ่มแสงสว่างให้ชุมชน จึงได้จัดทำโครงการ Solar for Social ให้แสงอาทิตย์สว่างยามค่ำคืนเพื่อสังคม สร้างตลิ่งชันให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ตามนโยบายเก้าด้านเก้าดี ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ด้านปลอดภัยดี นโยบายกรุงเทพต้องสว่าง และด้านเดินทางดี นโยบายเลียบคลองเดินได้ ปั่นปลอดภัย ทางเลียบคลองคุณภาพ ซึ่งได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายในระยะเริ่มต้น เป็นชุมชนที่มีทางเดินเลียบคลองจำนวน เก้า ชุมชน โดยมีชุมชนนำร่องได้แก่ ชุมชนวัดรัชดาธิสถาน และชุมชนศาลาหลังบ้าน
ทั้งสองชุมชนมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างไหมคะ
มีครับ ระหว่างชุมชนหลังวัดเงินเนี่ยในนามที่พวกผมเป็นประธานชุมชน ติดกับชุมชนของศาลาหลังบ้านเนี่ยจะมีทางเดินอยู่ด้านริมคลอง มันจะเป็นที่มืด นะครับ และเป็นห่วงชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านเดินเท้า หรือว่าจะเป็นจักรยาน หรือว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่ คืนนี้มันอยู่ในมุมมืด เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะระวังได้ อาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพ หรืออาจจะเป็นผู้ที่ไม่หวังดี หรืออาจจะเป็นพวกงูพวกเศษ สัตว์ที่มีพิษ จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยก่อเกิดอันตรายได้ครับ
ครับในปัญหาอีกเรื่องหนึ่งประชาชนที่มางานศพในวัดรัฐอธิษฐานเนี่ยตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมที่จะเดินเข้าไปชุมชนศาลาหลังบ้าน
ใช่ครับ
ก็มีความมืดนะตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงคอสะพานเนี่ยมืด
โดยผลของการดำเนินโครงการนี้ มุ่งหวังให้ประชาชนมีแสงสว่างเพียงพอต่อการดำรงชีวิตในเวลากลางคืน มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และเพื่อเป็นทางเลือกให้นักท่องเที่ยวเป็นเส้นทางปั่นจักรยานเลียบคลอง
ตลิ่งชันต้องสว่าง
ค่ะ ซึ่งการดำเนินโครงการนะคะ เราจะใช้การปฏิบัติงานเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาค่ะ จะลงการวางแผนแล้วก็สำรวจนะคะ แล้วก็ดำเนินการติดตั้งให้นะคะ โดยที่จะชุมชนเนี่ยไม่ต้องเสียค่าแรง หรือว่าดำเนินการติดตั้งนะคะ เราจะใช้เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาของเราค่ะ ส่วนการดำเนินงานด้านงบประมาณนะคะ เดี๋ยวให้พี่
ค่ะ ด้านงบประมาณนะคะเราจะใช้งบประมาณจากเงินสนับสนุนกรรมการชุมชนรายเดือนที่จะเบิกบังเอิญว่าเก้าชุมชนที่นำร่องเนี่ยเป็นเก้าชุมชนที่เป็นไซส์ เอส ก็คือได้เดือนละ ห้าพัน บาท จากที่สำรวจมาคือปีที่แล้วเนี่ยเงินสนับสนุนกรรมการชุมชนตัวนี้เหลืออยู่ประมาณล้านกว่าบาท จากที่เราได้สามล้านกว่านะคะก็คือมีงบประมาณเหลือเพราะว่าบางชุมชนเนี่ยไม่ได้เบิกรายเดือนเลยหรือบางชุมชนเบิกต่อต่อเนื่องไม่ได้เบิกเลย สามสี่ เดือนนะคะ ก็ก็จะเป็นงบประมาณตรงนี้ที่ที่เราไม่ต้องไปขอจัดสรรเพิ่ม แล้วก็งบประมาณอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็นเสา เสาที่จะติดโซลาร์ฮาร์ตัวนี้ค่ะ จะใช้งบประมาณของงานซ่อมแซมสาธารณประโยชน์ที่ได้ทุกเขตเขตละสามล้านบาท เป็นการ จ้างเหมาติดตั้งเสาไฟโซลาร์ฮาร์เพื่อจะติดไฟตัวนี้เงินกรรมการชุมชนเราจะใช้เนี่ยคือจริงมันมีข้อจำกัดตรงที่ว่า เงินกรรมการชุมชนได้เดือนละ ห้าพัน บาทและต้องเบิกเป็นรายเดือนเท่านั้น ค่ะตรงนี้ก็ก็เลยจะซื้ออาจจะซื้อได้เดือนหนึ่งอาจจะได้สักสามดวงสี่ดวงแล้วเราก็ติดตั้งไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็สามารถที่จะจัดทำได้
ทำไมไม่ทำตั้งนานแล้วเนี่ย
ข้อจำกัดคือชุมชนเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมของเขานะคะ ต่อเดือนเนี่ย
อ๋อคราวนี้บังเอิญมันเหลือ
ค่ะ ค่ะทีเนี้ยเราก็เข้าไปประสานงานว่าถ้าเราจะมาทำให้เราจะขอเงินสนับสนุนกรรมการชุมชนรายเดือนของเขา ค่ะ
เออเนี่ยกำลังงงๆคืออย่างเงี้ยนะวันเนี้ยนะคือมีความรู้สึกว่ามันควรทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วอันนี้ทั้งหมดเนี่ยคือชอบไม่ใช่อะไรแต่ว่ากำลังสงสัยว่ามันไปติดอะไรอยู่ ติดอะไรอยู่มั้งพี่
คือติดเรื่องน่าจะเป็นเรื่องงบประมาณที่ว่ากับคือตอนยังไม่มีค่ะ
มันต้องเป็นรายเดือนห้าพันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ มันทำทีเดียวไม่ได้
มันก็ไม่เป็นก้อนพอที่จะไปผลักอันนู้นไปบวกกับอีงบอะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะอีกสามล้านก็ยังยังก็คือลักษณะการใช้งบมันทำให้ทำไม่ได้กับโครงการลักษณะนี้อย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วแล้วงบตัวเนี้ยค่ะคือเหมือนชุมชนจะต้องสำรองก่อนนะคะเพื่อที่จ่าย
แต่
อ่ะอันนี้อีกเรื่องอาจารย์กำลังจะถามเลยว่าเหมือนเหมือนสุขภาพของอาจารย์ไหมคือคือคือประชาชนก็บ่นเหมือนกันว่าบางครั้งการที่เขาต้องสำรองเงินไปก่อนเพราะเงินงวดมันยังไม่เบิกและรวมถึงการที่ชื่อบัญชีมันเป็นชื่อบัญชีที่เขาต้องเปิดใหม่เปิดใหม่อยู่เลยคือมันพูดง่ายๆมันมีกระบวนการของระบบรัฐ
ซื้อของแล้วก็ต้องไปเบิกอีกค่ะ
คลังเขาออกไปยังวะไอ้จัดซื้อออกไปยังวะในไฮบริดอ่ะเออมันมันเออใช่อันนี้เรื่องหนึ่งคืออาจารย์อาจารย์อยากรู้เรื่องนี้คือฟังของคุณเนี่ย คำถามมันกลับไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องทำไหมควรทำไหมอ่ะคำถามสำหรับอาจารย์โทษทีนะแซงท่านกรรมการท่านหนึ่งคำถามของอาจารย์ตอนนี้คือจะมีหน้าที่ต้องแก้ระบบบางอย่างที่ฝังอยู่ด้วย ว่าต้องแก้ยังไงมันถึงจะมันถึงจะไม่เป็นอย่างนี้อีกอ่ะเพราะอย่างนี้ ใครมันจะเถียงได้วะว่าไม่ให้ทำแล้วทำไมมันถึงทำไม่ได้มันต้องมันมีปัญหาอื่นแล้วตอนเนี้ย อันที่สองอาจารย์ถามเร็วๆนิดเดียวค่ะทำไมทำไมบางชุมชนถึงไม่เบิกคะ
บางชุมชนเขาไม่ไม่ไม่เบิกเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยเรื่องว่าจะจะซื้ออะไรแล้วก็มีการทักท้วงจากจากของฝ่ายพัฒนาว่าอันนี้ซื้อไม่ได้อันนี้คือมันเป็นปัญหาของของทางการเบิกอะค่ะ
คุณคุณรบกวนกลุ่มนี้นอกเรื่องนิดนึงนะคุณช่วยสะท้อนปัญหาเรื่องนี้มานิดนึงให้อาจารย์หน่อยนึงนะคะคืออย่างนี้ค่ะอาจารย์เคยคุยกับรองสานนท์ไว้ว่าบางครั้งงบที่ให้ชุมชนให้ประชาชนแล้วก็ participatory เนี่ยไอ้มีส่วนร่วมขึ้นมาใช้เนี่ยมันในที่สุดมันได้เป็นบางกลุ่มแล้วมันก็ไปขัดแย้งมันก็ไปทะเลาะบางทีเราอาจต้องมี process เข้าไปขั้นนิดนึงสมมุติว่าเราได้ตัวเลือกของแต่ละกลุ่มไม่ว่าจะมีกี่ทางเลือกแล้วเราส่งข้อมูลนี้กลับเข้าชุมชนอีกรอบนึงให้เขาโหวตรวม โดยที่ ชุมชุมนุมได้เอ้ยชุมนุมเลยเอ่อ ชุมชนได้มีโอกาสเห็นทางเลือกทั้งหมดอีกครั้งอ่ะคือจะคิดว่ามันต้องเราเราจะช่วยแทรกกระบวนการบางอย่างเพื่อทำให้ข้อขัดแย้งต่อการไม่ใช้เงินมันลดลงนอกจากแก้เรื่องของ process การใช้เงินเนาะ
นะครับแต่สิ่งที่อยากจะ ให้เกิดขึ้นคือตอนนี้เป็นโครงการที่เสริมโปรเจกต์ท่านผู้ว่าที่เปลี่ยนไฟหลายแสนดวงเนาะซึ่งผมตามใน TikTok เนี่ยโปรเจกต์ท่านผู้ว่าจะเสร็จมีนาคม เรื่องเปลี่ยนไฟเก่าแต่นี่คือเป็นการเสริมจุดใหม่นะครับผมคิดว่าประชาสัมพันธ์เยอะๆนะครับอันนี้ดีมากต่อมาครับคือว่าบางเขตเนี่ย พื้นที่เล็กบางเขตพื้นที่ใหญ่งบประมาณ สองแสน ตกต่อโครงของบางเขตที่พื้นที่ใหญ่อาจจะไม่พอก็อยากจะฝากไปถึงเขตอื่นว่าในการจัด priority ระดับความสำคัญเนี่ยในการจะติดตั้งไฟนะครับอันดับแรกคือว่าให้เน้นจุดร่วมที่เป็นจุดของชุมชนก่อนอย่างเช่นชุมชนสามชุมชนมีอะไรที่เป็นจุดร่วมและมีปัญหามากในความมืดเน้นตรงนั้นก่อนเพราะมีกระทบต่อคนเยอะแล้วถ้าเงินเหลือพอค่อยไป ในจุดภายในชุมชนที่เป็นจุดเล็กๆก็อยากจะให้เรื่องการใช้เงินมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยการจัดลำดับความสำคัญหรือ priority ขอบคุณครับ
อืมอาจารย์ ไม่ อาจารย์ไม่ได้มีคอมเมนต์อะไรเพราะรู้อยู่แล้วว่าสองแสนกำลังจะไปแต่อาจารย์คิดว่าเพื่อไม่ให้มันกลายเป็นหวังดีประสงค์ร้ายนะ ในในความทุกอย่างวันนี้มันไม่รู้จะไม่ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรแล้วไม่รู้จะตั้งคำถามอะไรเพราะ need มันตรงแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ควรจะทำที่สำคัญมันไม่มีค่าไฟมันใช้โซลาร์เซลล์ แต่อาจารย์มีสองเรื่องฝากนะคะ ปัญหาจริงๆที่ลึกกว่านั้นคือเรื่องของเมื่อไหร่ที่เรามีเงินจำนวนหนึ่งให้ชุมชนมันต้องมีดีเบตระหว่างกันในการบอกว่าจะทำอะไรเรื่องนี้ควรต้องต้องจัดการทำยังไงให้มันทำได้ไม่งั้นเราจะติดล็อกไปหมดเพราะเราจะไม่มีวันมีเงินพอสำหรับความต้องการของทุกคนมันต้องมีการแก้ process ของการได้มาซึ่งความต้องการซึ่งอันนี้อาจารย์อยากแก้ให้ไม่งั้นพวกคุณก็ทำงานลำบากเวลาเขาทะเลาะกันถูกไหมเออแล้วมันก็จะมามีพัวพันกับปัญหาอีกว่าเลือกใครมาเป็นประชาคมเขตในอนาคตหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวก็ยุ่งกันไปใหญ่เนี่ยรองสานุนก็โดนอยู่ประจำเวลาสกประชุมเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากได้ตรงนี้ด้วยที่อาจารย์ฝากไว้นะเดี๋ยวลองมาดูเดี๋ยวอาจารย์จะไป unlock บางอย่างให้ถ้าอาจารย์ทำได้อันที่สองเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ที่คุณบอกว่าจะไม่ใช้ แรงงานอะไรเลยใช้แต่เจ้าหน้าที่เขตลองคิดใหม่อีกทีนะบางทีการให้ชุมชนช่วยบางอย่าง ใช่ไหมตอนตอนติดตั้งหรือตอนแบบช่วยกันดูแล หรือแบบว่า เอออาอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเป็นของของเขามากขึ้นอาจารย์ว่าลองลองคิดสักนิดว่ามันมีอะไรร่วมกับกับชุมชนได้ไหมในกรณีนี้เนาะอาจจะทำให้มันยั่งยืนขึ้นนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ